สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ของนักเรียนชั้นป .4 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ เรื่องความเป็นไทยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ทำประโยชน์ในสังคมนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะครูขอชื่นชมนักเรียนนะคะในการส่งการบ้านคลิปนะคะ แนะนำตนเองนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เรื่องความกตัญญูกตเวทีนะคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าคำว่ากตัญญูกตเวทีนั้นหมายถึงอะไร ทราบไหมคะ กตัญญูกตเวทีนั้นนะคะมันมาจากคำสองคำนะคะคำที่หนึ่งก็คือกตัญญูนะคะ ซึ่งหมายถึงการรู้คุณระลึกคุณของผู้มีพระคุณนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือกตเวทีนะคะ หมายถึงการตอบแทนบุญคุณ การปฏิบัติตนตอบแทนผู้มีพระคุณนั่นเองนะคะ ฉะนั้นความกตัญญูกตเวทีนะคะ เปรียบเสมือนเครื่องหมายที่แสดงถึงบุคคลที่เป็นคนดีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปในหน้าที่ 7 นะคะ เปิดไปพร้อมๆกับครูเลย มีลูกโป่งอยู่ 5 ลูกนะคะ ในนั้นมีข้อความเขียนไว้นะคะ ให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วช่วยตอบคุณครูหน่อยนะคะว่าลูกโป่งลูกไหนนะคะ ที่มีข้อความแสดงถึงการมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ทำประโยชน์นะคะ ใช่แล้วค่ะ ลูกโป่งลูกแรกนะคะ ก็คือช่วยคุณครูถือของตามกำลังความสามารถนะคะ มีอีกไหมคะ ลูกโป่งต่อไปนะคะก็คือเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่คุณครูนั่นเองนะคะ มีอีกไหมคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ ลูกโป่งสุดท้ายนะคะก็คือพูดจาสุภาพไพเราะกับผู้ใหญ่นะคะ นั่นก็คือข้อความที่แสดงถึงการมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนั่นเองนะคะ แล้วเราจะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับชุมชนของเราได้อย่างไรบ้างคะ นะคะ เราก็สามารถปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านทำไว้นะคะ หรือจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ หรือช่วยเผยแพร่ข้อมูลนะคะ ในการทำความดีให้ผู้อื่นทราบก็ได้นะคะ คราวนี้นะคะมาถึงกิจกรรมนะคะ หรือใบงานที่คุณครูจะให้นักเรียนทำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนเขียนบัตรข้อความนะคะ แสดงความชื่นชมผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับชุมชนของนักเรียนเองนะคะ ย้ำว่าในชุมชนของนักเรียนนะคะ พร้อมตกแต่งให้สวยงาม นะคะ โดยที่ให้นักเรียนเนี่ยทำลงไปในสมุดเล่มบางของเรานะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ในสมุดนะคะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ คุณครูได้ทำตัวอย่างไว้ให้นะคะ ก็คือนี่นะคะเป็นบัตรภาพนะคะ บัตรเขียนข้อความนะคะ แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่ทำประโยชน์ในชุมชนนะคะ ตัวอย่างก็คือ หนูขอขอบคุณคุณจิตดี ที่ช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้แก่คนในชุมชนค่ะ หนูชื่นชมในการทำความดีของคุณมากเลยค่ะ และนักเรียนก็เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ แค่นี้เองนะคะใบงานนะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ